อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีกันอีกคลิปครับ คลิปนี้จะพามาชมอะไรอ่ะติดตามดู ติดตามดูครับ ติดตามดูครับ มีรถใครคุ้นๆครับเนี่ย รถไฟคุ้นๆวะ
ฮะ
โอ้นึกว่ารถไฟคุ้นๆ
จะเผาทายเริ่มก่อนเลย
<laughs> โอ้นึกว่ารถใครคุ้นๆ โอ้ลูกพี่ใหญ่ลุยเองเลยครับวันนี้
โอ้ยแต่ฉลาด
หืม
โอ้ที่ได้
ยังเฮ็ดยังมันปะ เฮ็ดยังมันนั่น
ไอ้ปั๊มเคสามนี่มันเลยบ่ทันไรอยู่เลย ว่าสิตั้งว่าวให้น็อตประขาดจ้อย
เตี้ยใส่แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ใส่แล้วดิ
ใส่แล้ว
ใส่แล้วล่องแล้ว
โอ
แต่จะเคมีบ่ได้ได้
้ <laughs> เดี๋ยวนี้ได้แต่เคเห็นวะ สามมาทันมา
ท่านได้อยู่มีวันมาอยู่
บ่ บ่ได้อยู่มีกับ
สามต้องถามหาน้ำคัด ของมาคัด สามเค <laughs> มาคัด
รุ่นนี้บ่ใช่สาม
เอาใส่แต่หึงเดี๋ยวนี้
เว้ย
ใส่แต่หึง
ใส่แล้ว
ซื้อเก้เจ็ดวีมาใส่เอง
ใส่ดิ
เคเจ็ดวีซ้ำนี่เลยบ่
วันบ่ ท่านได้ ท่านได้ออกงานในเทียนบ่
บ่เลี้ยว
นึกออกแล้ว อ๋อ ใส่มือนี่เด้ใส่มือว่านแล้ว
โอ้ยใส่จะหลายมือแล้วมันหัวก็แล้วหัวก็ได้ร่อง
เด้
ได้มือละเล็กละน้อย
โอ
คือเจ้า
อุ้ย
้
ใส่แล้วเจ้าเที่ยวตลาดจักเที่ยมือหนึ่ง
ที่มันดีนี่
จักรอบแล้วบักหลายรอบแล้ว
ไฟเหรอมันดับไหม
มื้อนั้น
ไฟเหรอมืด
มื้อนั้นข้อยไป
ใกล้สิบรอบแล้วนี่
แต่ว่าปกติมันมันอันนี้อยู่
เออ สายอันนั้นมันแล้วเขาบ่ได้
ส่วนออกไปพ่อใส่
ให้ให้เราเนี่ยเราใช่ไหม
สายทองบ่
ว่า
โอ้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งปั๊ม เค
งามอยู่
สาม วี เสี่ยไทยก่อนครับผม ผลงานการใส่ของเสี่ยสู้ครับผม มื้อนี้ครับ ก็ หลายๆท่านหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาวันนี้ก็ วันนี้ก็ถามกันเข้ามานะครับผมว่ารุ่นนี้ใส่ได้ไหม โอ้ นี่ครับผม ใส่ไปแล้วครับ โอ้นี่เป็นสีเทาครับ แฮนด็อกครับเนี่ย แฮนด็อกแฮนด็อกโอ้แฮนด็อกจะเป็นสีเทาแบบนี้ ผมนึกว่าจะเป็นสีแดง นี่ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ถ้าเราไฟฟ้ามาอยู่เราก็เสียบใส่ได้ครับ เนี่ย เอาตัวนี้มาเสียบใส่เนี่ย แต่ว่าตัวนี้ยังใช้งานได้อยู่ เราก็ต้องไม่ต้องเปลี่ยนครับ เอา เดี๋ยวรอดูด้วยกันครับวันนี้ผมขับรถมายังไงไม่รู้ครับมาเจอพอดี คือมีคันใหม่อยู่คือว่าใส่คันใหม่ไป คือมีสามหนึ่งแปดมาจอดหน้าบ้านอยู่ มีสามหนึ่งแปดมาจอดหน้าบ้านอยู่คือว่าใส่ไป
จอดคันนี้แล้วไปใส่
ฮะ
จอดคันนั้นแล้วไปตัด
ทั้งบ้านแล้ว
คันนี้ใส่ เค สาม วีจอดโซ่ไว้
คันนี้จอดก็เหมือนเป็นเดือนเลยนะ
โอ้ ใส่เคสามวีเราจอดโซ่ไว้
เป็นไงใส่งามบ่
งามอยู่ อันนี้ตัวตัวตั้งมันบ่เนี่ย
มือนี่พ่อเป็นหยังโบกโลกปากหลัก
โอ้เอาจับที่กันแล้ว
เบาหวานขึ้น
วันขึ้นแล้ว
บ่คือกันบ่
คือการ ฟางแขวนสีแดงอันนี้มันแฮนด์ดอกมันสีสีเท่าเด้ นี่ไหมปักนี่เห็นมั้ยนี่
อืม
สีน้อยตัวนี้ สีน้อยตัวนี้เขาใส่แท่นตัวนี้ไหม ใส่แท่นตัวนี้ ถ้า
เปลี่ยน
ถ้าตัวนี้มันมันห่าง เขาเขาเอาตัวนี้เอาปักนี่ถอดออกมาเสียบนี่เลย เสียบตัวนี้ใส่ตัวนี้แทน
มาต่อให้ตัวพี่เล่นบ่
แม่นครับผม
บ่ต้องต่อเขาหั่น
เอาตรงต่อก่อนแต่ว่ามันยังใส่งานได้อยู่เขาก็ ใส่ไปก็บ่เป็นหยังลองทำงานก่อนมันเป็นได แต่ว่าคัน
มันมันเป็นตัวอย่าง
เป็นตัว นี่เด้มันเป็นซี่น้อยปั๊มกันนี่ตัวนี้
อืม
มันเป็นตัววัดรอบใจน้ำมันบ่แม่นเหรอ
ควบคุม ฮะ
มันสิเป็นตัววัดรอบใจน้ำมันแบบว่าถ้ารอบเครื่องสูงตัวนั้นก็สิเปิด น้ำมันมาส่งสัญญาณหลายประมาณนี้วะ
ครับ ครับแม่นครับประมาณนั้นน่ะ
แต่ว่า ปั๊มเก่ามันก็บ่มีไฟจากปั๊มเข้ามามันก็มีแต่ส่ำนี้นะ
อืม
เดี๋ยวสิมาปรับตัวนี้เขาบัดนี้มันเลยน็อตขาดนี่ นี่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 
เนี่ย
อ่ะ
อืม
ลิงก์กองก็ไว้อยู่เด้ท่านบ่ท่านบ่เอาลิงก์กองมัน
กำลัง
ลิงก์เก่ามันก็มีอยู่
เอา ตัวตั้งครับผม ตั้งตัวสัญญาณไพลอตนะครับใส่เข้าไป นี่แล้วของผมมันต่อใส่นี่แล้วเนี่ย
อืมเห็นอยู่ของเจ้าข้อยเบิ่งอยู่
ต่อใส่นี่ ปั๊บนี่ เจ้ากะ แต่ว่าปลั๊กมันคนละเบอร์กันนี่
ครับ
มันต้องกัน
ถ้าบ่ต่อเฮ็ดลองเบิ่งไป
ฮะ
ถ้าบ่ต่อเฮ็ดลองงานลองเบิ่งไปเป็นจั่งใด รถ
บ่ทันลองเบิ่งแล้วเขาต่อไว้ให้
ผมบ่เอาสายไฟออกอะนะ
เพราะว่าของข่อยตัวนี้มันใส่บ่ได้ ตัวนี้ของข่อยมันใส่บ่ได้นะ
อืม
เขาเลย
ก็เลยเลยบ่เอามาเลยเอามาต่อเลยเอาตัวนี้ไปใส่เลย
เลยบ่เอาเลยมาต่อใส่ตัวนี้ ครับเอาตัวนี้ไปใส่ แทน
คือว่าตัดสายไฟตัวนี้ไปต่อหุ่นเลยเห็นบ่
ครับผม
ตัวนี้บ่มีสายไฟเขาเลย
แมนตัวนี้เขา
เป็นไงบ่
เอาสายนี่มันมานี่เสียบเข้านี่เลย แต่ว่ามันปักคนละอันกันที่นี่
ไง
อุ้ยนี่สิ
นี่ของมัน เดี๋ยว เดี๋ยวล่างโอลิงมันด้วย
โอ้สร้างว่างมันคือสวยงามแต่ว่า สร้างสู้ครับ ทำเองวางเอง ปั๊มฮอนด็อกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเนาะเป็นสีเทาเนี่ยมันมาครับ
แต่ก่อนเป็นสีแดงอยู่แต่ว่าข่อยสร้างมันใหม่มันก็เป็นสีนี้บ่มันเป็นน้ำสีบ่
โอ้ ฮะ
อืมมันน้ำสีอยู่ อ๋อพอข่อยใส่ย้อนสองอันก็สีแดงเห็นบ่
ตะกี้ เออรุ่นเก่ามันเป็นสีแดงเบิดดิ
เออ เออแต่ว่าอันนี้มันข่อยสั่ง
ว่างหันก็โทรหาข่อยดิว่างหัน ข่อยสิมาข่อยอยู่หันมีผู้โทรหาข่อยอยู่อยู่บน
โทรหาหยัง
โทรหาว่าซื้อปั๊ม เค สาม วี มาใส่ว่าซั่น
อืม
เจ้าซื้อของใหม่บ่ได้แต่ว่าซื้อ สามหมื่นหนึ่งนี่ว่า
ว้ายสามหมื่นที่สิ
เออ ปั๊ม เค สาม วี ที่ถือเท่านั้นว่าซื้อ สามหมื่นห้าพัน ว่าซั่น
ใส่ได้บ่บัดนี้เขาเจ้าใส่
ว่าเอามาใส่แล้วข้าวเดียวห่างว่าซั่น
อืม
ผมเอามาใส่แล้วข้าวเดียวห่างแม่นน้ำมันผมสกปรกว่าซั่นแกว่า
บ่บ่ ก็มีส่วนอ่ยู่แต่ถ้าบ่สกปรกเกินไปมันก็บ่น่าสิห่างไวปานนั้นหรอก
แม่นบ เนาะ ของเจ้ามันสีใดเนาะ สีเทาว่าซั่นว่าบ่มีดอกสีเทาเนาะข่อยผมยังได้เถียงกับเพิ่นเนาะ
เออ
ผมยังเออ
นี่แล้วเนี่ยหัวก็เห็นนี่
ผมยังได้เถียงกับเพิ่นอยู่บ่มีดอกสีเทามันมีแต่สีแดงแหละครับเนาะ
อืม
มีแต่สีแดงแหละ เอ้า สีเทาก็มีบ่นี่หมดนี่ล่ะมาเห็นบัดนี้ข่อยเลยเสียบัดนี้เลยเสียเขาเลย
ข้อยก็เลยคิดว่าเฮ้ยแต่ก่อนเขาเฮ็ดสีแดงว่านี่มันมาใหม่เขาเลยเปลี่ยนสีเทาเดี๋ยวนี้แต่ว่า
เออ
เบิ่งอยู่แผ่นเพจมันก็รหัสเดียวกันอยู่หั่นล่ะ
อันเดียวกันอยู่นี่ยี่ห้อเดียวกันนะนี่
ยี่ห้อกันเดียวกันอยู่ เออยี่ห้อกันเดียวกันอยู่ก็เบิ่งอยู่รหัสอยู่
อืม
H K H สาม V บ่แม่น K สาม V ดอก H สาม V
จังสิไปแทงว่า
พร้อมแล้วนะที่จะลองครับ จะออกรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ฮะ สามสองศูนย์เต็มเต็ม <laughs> สตาร์ทเครื่องขึ้นแล้วครับ ดูการตอบสนองครับ สงสัยต้องให้ช่าง เอาเกจมาจับนะครับ เป็นได
โอ้ดีขึ้นเด้
ฮะ
ดีขึ้นก็แต่ก่อนอยู่
ดีขึ้นก็หันยืนวะ
ดีก็ก็บ่ทันได้เฮ็ดตัวนี้
เออ
เดี๋ยวตั้งขึ้นขึ้นหน่อยก่อน
เออ เอาตั้งใหม่ครับเมื่อกี้นี่ ตั้งตัวสัญญาณไพลอตใหม่นะครับผม เอาลองดูสิ ช่างซูบอกว่ากำลัง โอเคครับ ตำกันเด้อ เขามางแพ้ไปเขาตั้งให้ไหมวัน เขามางแพ้ไปเขาตั้งให้ไหมวัน ฮะ เขามางแพ้เขาเขาลงเลยมันปะ แล้วเขา
ปรับมันบ่ได้คือบ่ได้
ฮะ
ปรับมันบ่ได้
โอ้ ไปวานมุมได้เอิ้นสร้างเขามา ตั้งมันเขาแล้วเนี่ย ว่าก็ใส่งานได้อยู่เนี่ย
ไกลไหมน่ะ ไกลมาแบบโน่น
ฮะ คือไปเฮ็ดหวยอยู่พุ่น
รถไม่ค่อย
เออ มันไปโค้เขา ไปท้ายเขาคือ
ต่อบ้านครับ บ้านต่อ
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อย
เดี๋ยวต้องขึ้นไป
ฮะ
ต้องขึ้นไป
ส่งคือแล้ว
ไก่เรามันบ่
เออ ตั้งเขาอีกมึงก็รู้ล่ะ
ต้องขึ้นไปให้เดี๋ยว
มันแข็งวะคอนโทรลแข็งวะ
บ่
อยู่มือ หมองเฮาอ่อน ปกติอยู่มั้ย
ปกติอยู่
อ๋อ
เลยสิดับเครื่องตั้งลองเบิ่ง พอตั้งเขาอีกก็ดีขึ้นอีกระดับหนึงบัดนี้มันตั้งมันแข็งเลยสิดับเครื่องมามันระเบียมันดัน เลยต้องดับเครื่องตั้งมันมันยังจ่ายมาอันบ่มันอาจจะแข็งก็เลย
อืม ดันแล้วน้ำมันมันดันแล้ว
ผู้ไทยก็แนะนำเลยแม่
เว้าในแม่
เปิด
ฮะ
ล่ะว่าทายซื่อๆบ่เว้าบ่นี่แหม
เปิดคลิปเจ้าของ อันที่ไทยไว้นะมาแนะนำเลยแม่โอ้
ถ่ายอยู่นี่เด้กับภาคอยู่นี่เด้เนาะผู้ลางคนเขาก็สิว่า
บรรยายไปนำซั่นดอก
ภาคดูเขาแต่บักฮานี่
ไปอย่าง
ปล่อยด้วยติ
เออ ผู้ลางคนเขาก็จมมาว่าภาคดูเว้าดูมันว่า เออ กำลังจะนี่ครับตัวตั้งครับนี่ ตัวตั้งสัญญาณ ไพลอตน้ำมันครับ
มันเรียกยอดจ้า
ฟังเราเนาะมื้อนี้
จากการที่ตั้งเข้าไป
ใครก็เก่าใครก็หมู่บ้าน
มันแรงขึ้นครับเร็วขึ้นครับ
ท่านท่า
เอานี่ตั้งอยู่บ่เสียชั่ว
ตั้ง
ฮะ
ตั้งตั้งตั้ง เพราะตอนนี้มันค่ำจะฟ้องว่าคืน อันไหนมันต้องใส่อามซอย
เด้
มันยังขึ้น
จังบ่ได้ผมเลือกตัวอย่างไปเปิดเบิ่งปั๊มขั้นพุ่นน่ะ จอดไว้ถ่ายอยู่นะเอาไม่เป็นตัวอย่างไหม
<laughs> ใส่ เนี่ยขั้นนี้เด้
เออ
เอามาจอดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างอย่างดีวะเด้
แม่นเอามาจอดให้เบิ่งซ้ายเบิ่งตัวอย่างมันได้ดิ
<laughs> โอ้ย
เลี้ยวความสะอาด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนละทีบแล้วเนาะ
ทีละอย่าง
ตั้งขั้นนี้แล้วไปติด
จบจบตัวนี้คอยยิมาเอาอันนั้นขึ้น
อืม
นวดอ่า
แล้วก็ไปติดเชียงเมืองขับเบิ่งขั้นนั้นเบิ่งมันเร็วซ้ำกันบ่
เอาไม่ทำกันค่อยเอามันว่า
แม่นมันเร็วซ้ำกันได้อยู่
เอาร้อยยอดเลยเนาะ
บ่ได้จ่ายเงินเลยมันเร็วซ้ำกัน
<laughs> อันว่าเลี้ยวสำคัญนี่วะเด้
อืม
เอา
ลวดนี่ยังอีกเนาะบัดนี้
สายดึงดับข้างป่ะ รถข่อยสายดึงดับข้างนี่ <laughs> เป็นเช่ เอาเทสดูอีกรอบครับ เป็นยังไงบ้าง
เรื่องการเรื่องยาวมันก็เฮ็ดยากตัว
เทือนครับสะเทือน ปั๊มใหม่ครับแรงดีอยู่แล้วครับ เป็นได เป็นได <laughs> ต้องให้ให้เจ้าของขึ้นไปขับเบิ่งตัวแห้งซ้ำเก่าไปมันเร็วซ้ำเก่าไป
ไปเฮ็ดจักสามงานมาก่อนว่ามันสิผ่านบ่ผ่าน
ฮะ
ถ้าเนี่ยตาตุรบีนะได้อยู่
เดี๋ยว
ไอ้ซ้ำเก่าคือสิบ่ซ้ำเก่าดอก
รู้รู้จักแต่หมองอัดตุรบี
นี้กำลังจะตั้ง ตัวปั๊มนะครับให้มันอยู่ที่เดิม หม่องเก่ามันอยู่ไสครับเสี่ย
ปื๊ดเอา
นี่ว่าหม่องเก่ามัน
ว่า เก่ามัน
เออ นี่เห็นว่าหม่องเก่ามัน
แม่น
มาแต่โรงงานมัน
จากโรงงานเลย
เออเอาเอาไว้หม่องเก่าโรงงานมัน ปั๊มใหม่เขา เขาเฮ็ดมาไว้ดีแล้วพอดีแล้ว เราใส่งานไปปีหนึ่งจั่งค่อยมาตั้งตัวนี้มัน
ซ้ำนี่ก็พอได้กินได้แก้วเลย
ครับ
เอ้ยก็ได้คนได้แก้วอยู่
มันบ่อยากได้ป่นแหล้วมันอยากต้มแหล้ว
อย่าได้ตก
<laughs> บ่อยากได้บ่อยากได้ดิป่น อยากได้ต้มนี่เดี๋ยวนี้ผู้ลางคน
อืมคนอยู่ให้นี่นะ
โอ้ยพอป่นแล้วเพิ่นว่า
อืม
ได้ป่นแล้วอยากเอาต้มตัวบัดนี้
ภาษาเฮ็ดแต่ตัวนี้ก็
สิ่งที่ได้ดัดแปลงครับก็คือ
ภาษาเฮ็ดแต่ตัวนี้สิก็ยังเฮ็ดง่ายได้ไทยสาเฮาล้านคนนี้เฮาเฮ็ดตัวนี้สิก็ยังเฮ็ดตุ้ม
สิ่งที่ได้ดัดแปลงนะครับกับการใส่ปั๊ม k3v ก็คือตัวนี้ครับนี่
บึ้ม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 ก็วิ่งก็ไวเอาไว้เด้ตะกี้มันก็วิ่งก็บ่ไวมา
ได้ต่อขึ้นครับ ต่อขึ้น ปั๊มเดิมจะใหญ่นะครับ มันสีลงมาหอดพีครับพี่น้องแต่วันนี้ได้ต่อขึ้นมา กับหัวซ้ายนี่ครับ หัวซ้ายนี่ได้เปลี่ยนใหม่
เพราะว่า
เอาลองอีกรอบ
รถเฮาใช่อยู่นี่
ช่างซู
พ่อพ่อรถเฮาล่ะ